เฮ้ยพี่สอนผมขับรถซิ่งหน่อยดิเอาแบบสับระเบิดระเบิดอ่ะได้ป่ะขึ้นมาได้เลยนะ โอ้
เทคนิคแรก เทคนิคแรกก่อนที่จะ สับระเบิดนะครับ อันดับแรกเนี่ยท่านั่งเนี่ยมันต้องลงนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องท่านั่งมากแต่เนี่ยผมพอขับได้ก็คือมือจะต้องอยู่ ข้อมือต้องอยู่ตรงพวงมาลัย อันดับแรกนะเห็นเกียร์ใช่ไหมครับผมจะแนะนำว่าถ้าเพิ่งเริ่มต้นให้ฝึกจากเกียร์หนึ่งก่อน เราการสับระเบิดเนี่ยไม่ต้องรีบสับสวนไวๆนะครับอย่างนี้เราลากไป ตัดอย่างนี้ก่อนสับสอง สับสาม สับสี่เนี่ยเราฝึกแบบง่ายๆแบบนี้ก่อนนะบางคนเนี่ย ไปเร่งกับมันเกินไปมันกลายเป็นว่าสับว่าวขึ้นมาสับว่าวขึ้นมาพอเราเริ่มชินแล้วเราเร่ง speed ใหม่ได้นะครับอย่างเช่น อันนี้ผมถอยเป็นเกียร์สามก่อนนะครับ แล้วก็รอบด้วยนะรอบเครื่องเนี่ยควรอยู่ประมาณสักสามพันแปดถึงสี่พันเนี่ยเดี๋ยวผมสับให้ดูใหม่ ลากไปเลยนะครับสามแปดเพลินเลย นี่ แล้วก็การสับระเบิดเนี่ยเราไม่ได้ยกคันเร่งนะครับถ้ายกคันเร่งมันก็จะไม่ดัง อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะของการสับระเบิดที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้นะครับ